สวัสดีคนติดอนิเมะทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมอยู่ครับครับปรมาจารย์ติดอนิเมะเอ้ไม่ใช่ วันนี้เราผมจะมาตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ นะครับวันเกิด ชอบตัวละครอะไรอันนี้อนิเมะมากที่สุด เมื่อก่อนเนี่ยผมชอบองค์หญิงดาบเงินแต่ฉันก็ชอบอยู่นะหาไม่แต่ยังไม่ได้บอกเถอะ เออแล้วก็ซังอินอูก็เทพในเงานะครับก็คือไอชาโลกาเดน ถ้ายกตัวอย่างก็หวังลิงนะครับ ชอบเล่นแบบอะไรใน Roblox ออกชอบเล่นแบบ Solo Leveling เคยทะเลาะกับเพื่อนตอนเล่นเกมบ้างไหมคำถามข้อนี้ผมขอข้ามไปก่อนนะครับ ครับเพราะว่า ผมเคยโพสต์ไปแล้วนะว่า เออมันเลยบล็อกกันไปแล้วนะครับ ชอบยูทูบเบอร์ที่เล่น Minecraft คนไหนพี่แท็กเกอร์ราชา Minecraft แห่งปัตศตวรรษราชา Minecraft คิดยังไงกับเผ่าสไปเดอร์แมนในพีแล้วก็ ถือว่าแบบ อลังการงานสร้างนะครับ ครับแล้วก็แบบผมขนลุกชาสู้ทั้งตัวเลยนะแบบ เชี่ยมันขนลุกชาเลย เขื่อนมันเกิดนะครับขอให้มีความสุขและผู้ติดตามเยอะจะก็ขอบคุณมากครับแล้วก็ขอให้มีความสุขแข็งแรงเว้ยนะครับคุณ อันนี้อะไรก็ไม่รู้แซดอะไร ทำไมถึงชอบชาโดว์เพราะว่าความเบี้ยวความที่มันไม่รู้อะไรถ้ายิ่งดูกับช่องความลับนี่ เด็ด นะครับ แบบมันฮาเข้าไปด้วยนะถ้าดูช่องความลับเนี่ยรู้สึกรู้สึกยังไงกับสกิปปี้ทะเล รู้สึกให้มีความอลังการความ smooth ภาพสวย เอ้ยแบบแล้วก็ความชิบหายของเผ่าทีวีแมนนะ แต่ก็มีตัวแบก ผมแพ้เผ่าสปิเกอร์แมนมาแต่ยังไงผมว่าโดน nerf คิดว่าชอบอนิเมะแนวไหน ผมชอบแนวต่อสู้ผจญภัยแนว แนว ต่อสู้ผจญภัยอะไรแบบเนี้ย แนวฮาเร็มก็ชอบนะเพราะแนวฮาเร็มช่องนี้ก็สามร้อยเป็นช่อง spoil อนิเมะที่ ที่ช่องแรกที่ผมดูนะ คิดว่าตัวเองเบียวไหม ไม่นะครับ ครับเราจะคิดว่าเราจะ เราจะเบียวตั้งแต่อายุสองถึงสามขวบสองถึงห้าขวบพอเราอายุสิบปีเอ้าสัตว์กูเบียวนี่หว่ากูเบียวแตกมากเลย ในวันเกิดอยากทำอะไร ก็ผมอยากทำทำซีรีส์ให้มันดีถึงที่สุดนะ จะมีซีรีส์กับ Roblox ไหมโอ้ no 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 ครับ no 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 สุขสันต์วันเกิดครับ ขอให้มีความสุขครับ ขอบคุณครับ คุณรู้จักอนิเมะผ่าพิภพไททันไหม รู้จักอยู่แล้วครับ Attack on Titan ใช่ไหม คุณอยากทำ Skibidi ไหม สกิอีบีดีไหม โอเค ผมก็ ถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากทำนะ แต่ผมก็หา mod อยู่นะ mod บาง mod ก็เออใช้ไม่ได้บาง mod ก็ใช้ได้นะ ก็จะพยายามหา mod ให้ดีที่สุดนะก็ต้องแล้วก็ไม่ขอบคุณก็โทษอะไรทั้งมัน ก็นี่คือคำถามหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเค ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ support ผมมาถึงตอนนี้นะครับ แล้วก็จะตั้ง คิว แอนด์ เอ ทั้งแล้วก็จะสร้าง คิว แอนด์ เอ เข้าใหม่ในเจ็ดร้อยห้าสิบผู้ติดตามนะครับ ทุกห้าสิบผู้ติดตามผมจะทำนะครับ โอเค